กี่นิ้วสอดนะพี่อะไรยังไงนะ
สามสอด
3 สอดแล้วถ้า2 สอดอ่ะ2 สอดนี่คือมันยังเสียวไม่พอ
สองสอด ตื่นเต้นแน่นอนแบบนี้พี่
มันเลยต้องเป็น3 โอ้โห
ใช่พี่ ไม่งั้นพลาดเลยพลาดแน่นอนพี่
3 สอด <laughs>
มีวลีเด็ดใหม่นะพี่ feel นั่งเมฆ
ยังไง ไอ้ feel มันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้โห มันนิ่มอะพี่นิ่มแบบว่านั่งเมฆอะพี่โอ้โหมันเป็นสูตรเตี๋ยวที่ผมทำกันอยู่
อ๋อ
สูตรเตี๋ยวสูตรเตี๋ยวพี่
สูตรเตี๋ยว <laughs> ล้อจ๊าบ
ครบจบจ้าบ
แน่นอนนะ สวัสดีครับผมพี่โฟตอนนะครับผมและตอนนี้ครับผมก็อยู่กับร้านต้นล้อจ๊าบลพบุรี นี่บอกได้เลยนะว่าร้านนี้สูตรนี้นะหูเขาดูแลครบวงจรจริงๆนะครับผมเขามีทั้งยางล้อแม็กช่วงล่างรวมไปถึงเบรกด้วยนะนี่เบรกแต่ง4 pot 6 pot เขาก็มีนี่และล้อแม็กของเขาที่นี่นะสวยมากๆเลยจับคู่กับยางเข้าไปนะหูบอกได้เลยว่า perfect จริงๆและที่สำคัญครับร้านนี้นะเขามีทีเด็ดเขามีน้ำมันเบรกนี่บอกว่าเลยว่าเป็นแบรนด์ของโฟตอนนะครับผมนำเข้าจากออสเตรเลียนะส่งตรงลงมาถึงลพบุรีเลย นี่เป็นน้ำมันเบรกซูเปอร์ดอท4นะครับผมแล้วเขาไม่ได้แค่ใช้น้ำมันเบรกนะเขาพาพร้อมกับเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกซึ่งเอามารวมกันปุ๊บนี่โอ้โหเขาเปลี่ยนน้ำมันเบรกให้กับชาวลพบุรีที่แบบว่าทั้งระบบจริงๆไม่ใช่แค่ต้องไปเหยียบย้ำเหยียบย้ำเหมือนสมัยก่อนแล้วนี่เขาใช้เครื่องในการไล่เลยนะแล้ววันนี้ครับผมมีทีเด็ดนี่กับเจ้า Ford Mustang นะบอกได้เลยนะครับเขามีนี่มาดูกันครับผมนี่เลยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทางระบบของ Ford Mustang นะแล้วโดยปกติถ้าเราไปเหยียบย้ำเหยียบย้ำ ไม่ได้มาตรฐาน แล้วเครื่องแบบนี้เครื่องยนต์ 2.3 อัตราเร่งโหมันแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเบรกเราต้องดีนี่เราเปลี่ยนถ่ายด้วยเครื่องแบบนี้นะครับผมนี่บอกได้เลยครับว่าเป็นเครื่องโฟตอนที่นำเข้าจากออสเตรเลียนะเป็นระบบปิดนะเพราะฉะนั้นอากาศมันจะไม่เข้าไปสู่ระบบเลยนะครับผมไล่ฟองอากาศออกทั้งหมดรวมไปถึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกได้ทั้งระบบโอ้โหสิ่งสกปรกต่างๆก็จะหลุดรอดออกมาด้วยและนี่ครับเรามีอะแดปเตอร์ พิเศษเลยสำหรับรถฟอร์ดนะบอกได้เลยว่าจะเป็นรถยุโรปจะเป็นรถอะไรที่หายากหรือรถไฟฟ้าหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวนี้แหละครับสำคัญที่สุดเลยเรามีอะแดปเตอร์ตัวนี้แหละที่จะสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกของเราได้ทั้งระบบ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าครับไป นี่แล้วตอนนี้ครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะพี่ต้นสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ต้นล้อจ๊าบ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เกิดกำเนิดมายังไงพี่ต้นล้อจ๊าบเนี่ย
พี่รถซิ่งนี่ต้องรู้จักผมนะลพบุรีอะโหย
นี่
ขวัญใจ FC TikTok โอ้โหวัยรุ่นสอนนะครับวัยรุ่นขยี้ใจ
ไห
feel เมฆ
มันกี่นิ้วสอดนะพี่อะไรยังไงนะ
สามสอด
3 สอดแล้วถ้า2 สอดอ่ะ2 สอดนี่คือมันยังเสียวไม่พอ
สองสอด ตื่นเต้นแน่นอนแบบนี้พี่
มันเลยต้องเป็น3 โอ้โห 3 สอด
ใช่พี่ ไม่งั้นพลาดเลยพลาดแน่นอนพี่
<laughs> โอเคพี่ ร้านมีสาขากี่สาขาพี่
สองสาขาพี่
2 สาขาสาขาแรกคือมันเป็นยังไงอะไรยังไงให้บริการอะไรบ้างพี่
สาขาแรกก็เป็นแบบ รถซิ่งเต็มระบบเลยนะพี่แบบขวัญใจรถซิ่งอ่ะคือแบบซิ่งครบทุกอย่างเลยมีช่วงล่างมีแม็กยางแล้วก็น้ำมันเบรกเบิกอะไรคือครบจบหมดเลยที่ร้านนะครับ
เป็นสายกระบะซะส่วนใหญ่
กระบะซิ่ง
SUV
จ๋าเลย
เรียกว่าเข้ามาคือใส่ล้อใส่ยางจัดทรงใส่เบรก
เฟี้ยวเลย จ้าบเลย ครบสูตร
ล้อจ๊าบ
ครบจบจ้าบ
แน่นอนนะและสาขา2เกิดขึ้นมายังไงอะไรยังไงพี่
โคตรเฟี้ยวเลย โอ้โหพี่
คือรถมันล้นหรือมันอะไรยังไงมันถึงมาเป็นสาขา2
FC นี่เยอะพี่ เราต้องขยายเข้ามาหา FC หน่อยพี่
เพราะสาขา1กับสาขา2นี่อยู่ห่างกันประมาณ40กว่าโลได้
เฮ้ย70พี่ 70
70 กว่าโลโอ้โห
70 70พี่
ไกลกันอยู่นะ
ไกลพี่
เราก็เลยขยายมาอยู่โซนนี้
ใช่พี่ทีนี้ FC เยอะพี่เราก็ต้องแบบว่าขยายมาหากันด้วยบางคนบอกว่าร้านนู้นมันไกล
ครับผม
เราก็มาหาคุณแล้วนี่ไงเป็นไงโอ้โห
เป็นไงล่ะมากันยัง
ต้องมาแล้วนะต้องมานะ
มา ต้องมากันด้วยนะขยายไปตรงนี้แล้วนะ
หลายบาทแล้วนะเนี่ยหลายบาทแล้ว
มาแล้วนะ
หลายบาทแล้วนะ
พี่ต้น
ครับผม
ร้านนี้เราให้พี่ต้นให้บริการอะไรบ้าง
ก็
แตกต่างจากสาขาหนึ่งไหม
ที่นี่จะมีเพิ่มมาน้ำมันเครื่องโฟตอนเลย
เอ้ย เข้าเรื่องเลยแหละเข้าประเด็นแล้ว
มาเรื่องเลยพี่
มา
โฟตอนเลย
น้ำมันเครื่องโฟตอนมาแล้ว
แล้วก็ฟลัชชิ่ง
ฝัดชิงน้ำมันเบรกโฟตอนมาอีก
ครบสูตร
เรียกว่าโฟตอนทั้งระบบ
โอ้โหโฟตอนทั้งใจถ้าจีบหัวใจมานี่ใช่นะ
เพราะฉะนั้น เป็นสีแดงโฟตอน
โอ้โหลอยแล้วพี่โอ้โหใช่เลยพี่ใช่ใช่เลย
ดี บอกได้เลยว่าสาขาหนึ่งเขาอยู่โซนอยู่ตรงไหนนะพี่
โคตรสำโรงพี่
โคกสำโรงสาขานี้อยู่ตรงไหนพี่
อยู่หน้าโรงเรียนชัยวดานวิทยาพี่
หน้าโรงเรียนชัยบาดาลก็คือพูดง่ายๆว่าใครอยากจะจัดทรงลงล้อจัดแบบสาย2นิ้วสอด3นิ้วสอดมาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ เดี๋ยวแน่
จะหลังเตี้ยๆหน้าทรงแดก
หน้าเหินหน้าเหิน
หน้าเหินมาได้นะครับผมหรือจะเป็นทรงไหนก็แล้วแต่
ตอนนี้มีวลีเด็ดใหม่แล้วพี่ feel นั่งเมฆ
ยังไง ไอ้ feel มันเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้โห มันนิ่มอะพี่นิ่มแบบว่านั่งเมฆอะพี่โอ้โหมันเป็นสูตรเตี๋ยวที่ผมทำมันอยู่
อ๋
สูตรเตี๋ยวสูตรเตี๋ยวพี่
สูตรเตี๋ยว
ต้องเข้าไปดู TikTok ถึงจะรู้มันเป็นยังไง
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ในส่วนของน้ำมันเครื่องนี่มาดูน้ำมันเครื่องกันพี่ต้นครับเชิญครับผม
เอาพี่
นี่เลยน้ำมันเครื่องของโฟตอนที่เมื่อกี้พี่ต้นพูดไปสังเคราะห์แท้ 100% แบบนี้เลยจะเป็นเบอร์530หรือ540แบบนี้เราก็เลือกได้เลยเพราะว่ามาตรฐานของโฟตอนเนี่ยเขาสูงอยู่แล้วนะในตัวนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นรถเก๋งสายเบนซินนี่เขาก็มีเหมือนกันตั้งแต่เบอร์530นะครับผมอันนี้เป็นสังเคราะห์แท้ 100% เลยแล้วก็รวมไปถึง540ที่เป็นกึ่งสังเคราะห์พูดง่ายๆว่าเข้ามาเลือกกันได้เลย
อ้าวครบเลยพี่ ครบสูตรอะ
แล้วฝัดชิ่งน้ำมันเบรกเป็นไงบ้างพี่ต้น ในการให้บริการลูกค้าหรือว่าหลังจากที่พี่ต้นใช้ไปเป็นไงบ้าง
มันผลตอบรับมันก็ดีพี่เพราะมันง่าย แล้วก็มันมีที่จิ้มมาเรียกนะพี่ไอ้ที่
ปากกาวัดความชื้น
ปากกาความชื้นผมแทงทุกลำเลยพี่
แทงเข้าไปอะไรนะ
มิดด้ามเลย
โอ้โห ลูกค้าที่แบบ
รู้เลยอ่ะ
ยืนเก่งกันทีเดียวเชียว
มิดด้ามเลยรู้เลย
ก็คือเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกทั้งระบบพี่ต้นมีพร้อมให้บริการนะ พูดง่ายๆเลยว่าใครที่อยู่โซนนี้ Lopburi แถวแถวโรงเรียนชัยบาดาล ชัยบาดาลวิทยาก็เข้ามาที่นี่ได้เลยนะครับผมตาม TikTok ตามได้ที่ช่องไหนอะไรยังไงบ้าง
TikTok นะครับต้นล้อจ้านะครับแล้วก็เพจตอนนี้เพจกำลังดัง ก็เพจต้นล้อจ้าเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้วิวกำลังขึ้นแล้ว
กำลังดันกำลังดันเนินดันเนินอยู่ดันเนินอยู่
ตามต้องไปตามต้องไปตาม
ต้องมาดู
ตามไป
ต้องมาตามนะ
เป็นไงบ้างครับกับพี่ต้นล้อจ๊าบโคตรจ๊าบจริงๆนะคนนี้ ใครที่เป็นสายแบบกระบะนะสาย SUV จัดทรงลงล้อนะก็เข้ามาได้เลยรวมไปถึงสายเบนซินนะที่นี่เขาก็ดูแลให้ด้วยนะครับผมยังไงก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับผมกับร้านต้นล้อจ๊าบนะมีทั้งสาขา 1 และก็สาขา 2 นั่นเองนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวโฟตอนจะไปปักหมุดจะไปชี้เป้าร้านดังร้านไหนฝากติดตามไว้ครับผมไป